ครับมาพอกันอีกในช่วงที่2ครับพี่น้องครับ บางตอนช่วงแรกแหกหมานเฮาเว้ากันเรื่องว่าราคาสินค้าเศรษฐกิจทางการเกษตร มันก็เป็นตัวชี้ว่าไผเฮ็ดงานไผบ่เฮ็ดงาน
ถูกต้อง
แต่ที่นี่ขันอยู่โดนไปกับย่านรัฐบาลมีผลงาน ก็ต้องเฝ้าให้ยุบสภา
ถูกต้อง
เพราะว่าคิดว่าขันรัฐบาลยุบสภาไว้เจ้าของยังได้เปรียบ นะครับได้เปรียบก็เลยสร้างม็อบบางใหญ่ขึ้นมาบัดนี้บอกว่า
เพิ่น
สงครามครั้งสุดท้าย สงครามครั้งสุดท้ายเติมคนเข้ามาอยู่ตลอดได้ลุงพินิจเนี่ยเติมคนเข้ามานะครับ
ครับ นี่เกือบเดือนแล้วเด้
นี่เกือบเดือนแล้ว
เกือบเดือนแล้ว
นะครับที่พ่อสู่ไปสู่ไปความศรัทธาพี่น้อง นะครับเห็นแล้วว่ามันบ่แมน
ครับ
นะครับพ่อปะทะไปพ่ออย่างไปเริ่มสิหูสึกว่า บ่แมนแนวทางที่สังคมส่วนใหญ่เข้าเจ้าเหล็กนำ พอมีคนเสนอว่าต้องเจรจา
ครับ
ก็เลยมีการตั้งโต๊ะเจรจากันทั้งสองรอบ
สองรอบ
เป็นไหนแน่ล่ะลุงพินิจว่าการเจรจาสองรอบ
ไม่เมื่อนั้นวิเคราะห์ไปเท่านึงเลยเด้แต่ว่ามื้อนี้อยากฟัง
อ๋อ ครับ
ทัศนะของหมอเด้
ครับ
เขาวิเคราะห์เขาเข้าให้ฟังนิดนึงเนาะมีสองรอบเนี่ย
ครับ
รอบที่หนึ่งก็คือ3 ชั่วโมงกว่า
3 ชั่วโมงกว่า
รอบที่สองนี่
ฝ่ายละ 3 คน
สอง ฝ่ายละสามคน รอบที่สองก็ฝ่ายละสามคือเขา
ครับคนเก่าพร้อม
คนเก่าพร้อม2 ชั่วโมงกว่า
ครับ
ผลออกมาก็คือว่า จักไปนั่งโต๊ะเจรจาอย่าง เว้าด้วยเหตุด้วยผลหมดแล้ว จตุพรกับเหวงผู้โบเหวงเนี่ย
ก็รับโทรศัพท์ รับโทรศัพท์จากทางนอก
คือ สรุปว่า ว่ามาถึงเหมือนลบทีม
คือมันบ่แม่นการเจรจา3
ยุบสภา
คนเด้เพราะว่า ตุ๊ดตูนี่รับโทรศัพท์จากบุคคลพิเศษ
เพิ่นวัน ณัฐวุฒิโทรมาเพิ่นว่า <laughs> แม่นบ่
<laughs> มันณัฐวุฒิมันสิมาโทษหยังมันสิไปตัดสินใจหยังกันได้
โทรนำดีนำไรแถวว่าติ
ณัฐวุฒิก็ไป ยึดเวทีสะพานผ่านฟ้าไว้ หามันเกิดหยังขึ้นก็สิตึมต่อสันนี่
ยังว่า
ปรากฏว่า ผมคิดว่าแดงดูไบนั่นแหละแดงม้วนโตนิโกนี่ละ โทรมาสั่งความว่าเอาสั่นทั้งสี่สั่นสี่ มันก็เลยบ่แม่นเจรจาที่มีผลสำเร็จเพราะว่า
ถูกต้อง
มันมีผู้สั่งงานอยู่ข้างหลัง
ถูกต้อง
นะครับว่าต้องได้ตามนี้จังเอาเด้อ บัดที่นี่ขอต่อรองเพิ่นคือหยัง คือว่ายืดหยุ่นว่าบ่ยุบสภามืออื่นก็ได้ให้อีก15 มื้อ
อีก15 มื้อ
ผมว่ามันเป็นบ้าบ่ ในขณะที่คนไทยทั้งหมด63 ล้าน เพิ่นก็ว่าผมก็มีคนทั้งหลัง20 ล้านเพิ่นว่า เถเวงน่ะ บอกว่าผมก็มีคนอยู่ข้างหลัง20
เอ้า
ล้าน
หมอเวงเว้าเมื่อนั้นหมอฟังรู้เรื่องอยู่บ่
ไว้มันก็มั่วๆซั่วๆไปเพราะว่านั่นแหละแต่ว่าเราจับตัวเลขว่าเราได้20
<laughs>
ล้าน
ผมนี่ฟังบ่รู้เรื่องเลยเด้สับสนเป็นที่สุด
บัดนี้คนไทยมัน 63 ล้าน ฝันว่าเจ้าของมี20กับที่เหลือ43 ล้านมันใหญ่กว่าพ่น
อ้าวแน่นอนแล้วเว้ยเนาะ
เขาบ่เอาน้ำ รัฐบาลก็บอกว่าเอาละ เพื่อให้มันได้แก้ปัญหาได้เตรียมการเพื่อเป็นผลดีถ้ายุบแล้วต้องไม่มีปัญหาเกิดขึ้นก็เอาเป็นโรดแมพออกมาโรดแมพก็แปลแผนภูมิหรือแนวทาง เรียกว่า9 เดือน นะครับตอนนี้เลย เจรจากันได้ซ้ำนี่ฝ่ายหนึ่งว่า
ครับ
ยุบแล้วจะมาแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
ฝ่ายหนึ่งว่าแก้ก่อนแล้วจะยุบ เพื่อว่าบ่เหมือนบ่ให้มันเหมือนปัญหา
เอา
นะครับ
บัดนี้เนี่ย มื้อแรกเนี่ยไปเจรจาเนี่ยท่านวิระเนี่ยเบิ่งเป็นผู้มีภูมิฐานเบิ่งเป็นผู้มีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
<laughs> เราอุกอังพอแห้งแล้วล่ะ
เบิ่งคล้ายๆสิอยากเจรจาประนีประนอมอยากหาทางลง
ครับ
คือม็อบเนี่ยมันธรรมดาละไปสูงสุดเสร็จแล้วมันต้องลงเด้คันเฮ็ดหยังบ่ได้นะ
โอ้ยบ่ลงบ่ได้แล้วบ่ลงบ่ได้
คันเฮ็ดหยังบ่ได้ก็ต้องลงก่อนเด้
เราเก๋าเกมวีระเนี่ย
แล้วจังว่ากันไหมแม่นบ่ล่ะอันนี้
ครับเก๋าเกม
ลูกน้องผัดว่ามุทะลุอยู่เนี่ยบวกกับไอ้ลูกพี่ใหญ่แดงดูไบอ่ะ
แดงดูไบมอนเตเนโกรเนี่ย
มุทะลุอยู่สูงสุดแล้วมันสิระเบิดแล้วกะซามันเนี่ยภูเขาไฟเนี่ย มันต้องให้มันมอดลงซะก่อนเดี๋ยวเอาไม้ก็ได้ตัว
ครับ
อันนี้บ่ได้ต้องเดียวนี่เพราะว่าต้องระเบิดปรากฏว่าท่านวิระไปบัดแรกเนี่ยมีเหตุมีผลว่าที่เรียกร้องอยู่เนี่ยประเทศบ่เป็นประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญมาจากถูกการครอบงำของทหารเป็นเผด็จการประเทศนี่บ่เป็นประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นต้องแก้เครื่องไม้เครื่องมือประชาธิปไตยคือรัฐธรรมนูญเนี่ยเสียก่อนนี่ประเด็นหลักของวิระ นายกอภิสิทธิ์ก็เห็นค่อยน้ำเลย
ครับ
แล้วบัดนี้อยากถามหมอว่าคือผมนี่วิเคราะห์กันไปแล้ว อยากถามหมอว่า เดี๋ยวเนี่ยประเทศไทยเนี่ยบ่เป็นประชาธิปไตยบ่หมอ
โอ้ย
รัฐธรรมนูญเนี่ยมันบ่เป็นประชาธิปไตยบ่
ครับ
หรือว่ารัฐธรรมนูญนี่เป็นของทหารอยู่บ่ตั้งแต่49คุณบ่เอาว่าให้ฟังแหน่
คืออีหลีแล้วมันเป็นประชาธิปไตยอยู่แล้วสสก็รับเงินเดือนสวก็มี อบตอบจเทศบาลก็มีการเลือกตั้งกันอยู่สัญลักษณ์ของการเลือกตั้งก็คือระบอบประชาธิปไตย
ครับ
อันที่สองการมีส่วนร่วมของประชาชนคนมาม็อบกันเป็นหมื่นได้ยังจะ คันแม่นระบอบเผด็จการนี่มันจะร่วมกันได้บ่ล่ะ
โอ้ย
เขาจับบายข้อหมดแล้วหาคนกับผู้แล้ว
เขาโกงหมด
เขาไปอยู่ฮ่องกงกันนะ
แมนขังซุ่มหมดแล้วซุ่มนี่
<laughs> เห็นบ่
ขังซุ่มหมดแล้ว
อันที่สามสิทธิประโยชน์ ก็เฮ็ดกันอยู่จังซี่แล้ว เห็นบ่ล่ะ
ถึงใส่ถึงสิทธิใส่ถึงเสรีภาพ
ใส่เสรีภาพใส่สิทธิ
ถูกต้อง
จนเกินขอบเขตผู้แล้ว
ถูกต้อง
ไปทำลายเศรษฐกิจเขาเฮ็ดจังซี่
แล้วเขาบอกว่าบ่เป็นประชาธิปไตยมันบ่แม่นเด้สั่นแบบนี้
บ่แม่นแล้ว
นี่คือการแสดงออกประชาธิปไตยเด้
ครับเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญที่ใส่กันอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือเป็นประชาธิปไตยอยู่แล้ว
แม่นบ่ล่ะ
เพียงแค่ว่าพยายามจะตีไปถึงว่าผู้ใดเป็นคนให้รัฐธรรมนูญอันนี้ออกมา แต่ว่าถามว่าเนื้อหารัฐธรรมนูญมันมีหลายอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อระบอบประชาธิปไตยเช่นเดี๋ยวนี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้มีสภาองค์กรชุมชน
ครับ ครับ
เกิดขึ้นอยู่ในพื้นที่ต่างๆเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนในเรื่องการพัฒนา
ครับ
มีสภาเกษตรกรแห่งชาติ ที่ผ่านจากสสมาแล้ว
ซึ่ งหมอกำลังไปเฮ็ดอยู่เด้
ผมก็ไปเป็นกรรมาธิการตอนนี้ผ่านสมาชิกสภาผู้แทนแต่ว่าสสเพื่อไทยบ่เข้าประชุมไป
โอ้วางสั่น
บ่เข้าประชุมบอกว่ากูบ่เข้าละ บอกว่าสภานี่เป็นสภาเผด็จการ
ครับ
อ้าว ก็ตั้งแต่ ล่าออกที่ล่ะ
มาเห็นอย่างมาสภาการว่าสภาเผด็จการ
มารับเงินเดือน มารับผลประโยชน์ท่านพินิจรู้จักบ่สสผู้หนึ่งนี่มีผู้เชี่ยวชาญประจำตัว
โอ้ โอ้
หนึ่งคน มีเลขาประจำตัวอีก5 คน เงินเดือนหลวงตั้งให้
ครับ
เป็นหมื่นๆ เพราะฉะนั้นนี่เขาก็ตั้ง
สิทธิพิเศษอื่นอีกเด้
สิทธิพิเศษ
สิทธิพิเศษ
ตั้งลูกตั้งเมียตั้งครอบครัวบริวารมาเป็น
โอ
หัว้คะแนนมาเป็น บินไปนอกประเทศบินในประเทศฟรี งบประมาณแฝงไว้ตามงบประมาณหน่วยงานต่างๆเห็นเขาว่าปีนี้นี่ฟาดไปผู้ละ30 ล้าน แล้วถามว่าขันบ่เป็นประชาธิปไตย มันจะเป็นระบบนี้ได้บ่
ถูกต้อง
เจ้าคือบ่ลาออกซะ คือบ่ประท้วงในการลาออก ก็คือบ่เห็นสสเพื่อไทยผู้ใดเสียสละจักคน
มีเขาเว่าเรื่องลาออกแต่ว่าสสเพื่อไทย
บ่กล้าเว้า
พากันลบมุมตึกเบิด
สั่นเมิดสั่น
สั่นเบิด
ย่านเขาบอกว่าให้เจ้าของลาออก
ในแมน
บอกว่ามึงลาออกมึงออกรถกูบ่ออกดอก
แล้ว
ออกเขาก็บ่ยุบดอกคนว่าเด้
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นอันนี้คือการตอบคำถามว่าเป็นประชาธิปไตยบ่เป็นล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
แล้ววีระเนี่ยบอกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นตัวการสำคัญ รัฐธรรมนูญนี่แหละคือตัวกำหนดประชาธิปไตยของแต่ละประเทศเนี่ย
ครับ
ประชาธิปไตยนี่เป็นปากเว้าซื่อๆแต่ว่าตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยคือตัวกำหนดว่ามันสิมีประชาธิปไตยอยู่ในนี่บ่
ครับ เอาโอเค
มีสิทธิเสรีภาพอยู่ในนี่บ่
โอเค
มีหยังอยู่ในนี่บ่
ครับ
อ้าวบัดนี้หมอเดี๋ยวน้อยนึง อันนี้คือรัฐธรรมนูญปี50เนี่ย
ครับ
ปี50นี่บ่แม่นทหารเขียนขึ้นได้หมอ
บ่แม่นมีสสร
ทหารนี่ยึดอำนาจแค่19 กันยา
แค่7 มื้อ7 มื้อ
12มื้อ
ครับ
แล้วก็มาตั้ง
สภาร่างรัฐธรรมนูญ
แล้วก็มีนายก
ครับ
สรยุทธ์สุรยุทธ์
สุรยุทธ์ครับ
นายกสุรยุทธ์เนี่ยเขายอมรับว่าเป็นนายกของรัฐบาลเผด็จการได้ แต่ว่าตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยสภาตรงนี้เนี่ยมันก็เอามาจากตัวแทนส่วนต่างๆ
จากทุกจังหวัด
จากประชาชน
จากภาคส่วนต่างๆเขามาหมด
อ้าวนั่น อันนั้นยังบ่พอ
มีหอดนักศึกษา
ถูกต้องเสร็จแล้วได้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับหนึ่งบ่แม่นเอามาประกาศใส่เลยเด้
ประชามติก่อน
ไปประชามติพี่น้องประชาชน
ลงคะแนนทั่วประเทศ
โอ้ยสู้กันยังมาขนาด
ครับ
หาว่าทหารไปจี้ให้ลงประชามติอันนี้ว่าเกินจริง แต่ว่าในขณะเดียวกันเสื้อแดงเนี่ยโอ้ยเขาว่า
โอ้ย
อันนี้เขาว่าเด้
ไปแจกมากระตังให้ลงคะแนนครับ
แจกบากระตังให้ลงคะแนนต้าน
ต่อต้านต่อต้าน
ให้ลงคะแนนต้านอันนี้เสื้อแดงบ่เว้า เสื้อแดงบ่เว้า
บ่เว้าแล้วเจ้าของเสียเปรียบ
แล้วหาว่าทหารไปจี้เอาไปจี้อยู่ใส่
จี้อยู่สาย
จี้อยู่ใส่ จี้ทหารจี้ให้ประชาชนรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็เลยพากันรังเกียจบ้านเขาว่าขี้เดียด ขี้เดียดรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขนาดหนักเลย
เอาแต่ว่าขันบอกว่ายุบสภาก็ต้องใส่รัฐธรรมนูญฉบับที่ของขี้เดียด
เอาชื่อใช่ของขี้เดียดเดียวเนี่ย
นี่แหละมันจะเป็นยังไงล่ะ มันก็แปลกดีเนาะ
<laughs> อันซุ้มแดงๆเนี่ยขี้เดียดรัฐธรรมนูญฉบับนี้คือเกลียดเนี่ยคือบ่ชอบเนี่ยสร้างหลายเนี่ยแต่ว่ามื้อนี้
สร้างหลาย อยากให้ยุบ
นายกอภิสิทธิ์ว่าอันเจ้าบ่มักเนี่ยแก้ซะก่อนเปียง
คือมาแก่ก่อน
คันเจ้าบ่มักอีหลีเนี่ยปี50เนี่ยแก้ซะใส่เวลาแค่9 เดือนเท่านั้นละ
มันมีสองอย่างที่ผมว่ามันบ่เป็นเหตุเป็นผลของ แกนนำเสื้อแดงที่ไปประชุมที่ไปเจรจากับนายกอภิสิทธิ์
ครับ
คือหนึ่ง อยากให้ยุบทันที แต่ว่าการยุบทันทีต้องใส่รัฐธรรมนูญ50 เจ้าของโจมตีรัฐธรรมนูญ50ขี้เดียดหลายสร้างหลาย
ซึ่งเจ้า ขี้เดียดเจ้าขี้เดียดเจ้าสั่ง
แล้วตอบคำถามว่าจังไดตุ๊ตู่ก็บ่ตอบวีระก็บ่ตอบ
บ่ตอบ บ่ตอบ
ทเวงก็บ่ตอบ
เอ้ยแหวงแหงไปทั่วทิพย์
วันนี้อันที่สอง นายกอภิสิทธิ์บอกว่าเอาละกลุ่มนี้บอกว่าให้ยุบสภา เอาจังสี่บ่ทำประชามติทั่วประเทศเลย เอาข้อเดียวคือยุบหรือบ่ยุบเขาบ่กล้ารับ
บ่กล้า
บ่กล้ารับเพราะว่าหัวคนทั่วประเทศเขาบ่ให้ยุบด้วยนี่ นะครับ คนหยิบมือเดียวบอกว่าให้ยุบเห็นบ่ทเวงก็ว่ามีอยู่20
ครับ
ล้านมันว่าจะเพิ่นนับจังไดบุ
เอา
20 ล้านแต่ว่าคนนี่43
ผู้สับสน
ล้านนี่
ครับ
ที่บ่อยากให้ยุบเนี่ย อันไหนมันหลายกว่ากัน
<laughs> เออ
เพราะรัฐบาลก็ต้องเอาที่มันหลายกว่า
ถูกต้อง
เพราะเขาบ่ยุบเพราะเขาบ่ยุบก็มาใส่วิธีการกดดัน
ครับ
ใส่วิธีการปิดกั้นศูนย์การค้าศูนย์เศรษฐกิจ
บัดนี้คันว่านายกเนี่ยบ่ตอบรับซะเลยว่าบ่ยุบกับบ่แม่นเด้
นี่ เป็นกัน บ่แมนเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่อยู่ครบดอก
เพิ่นบ่อยู่ครบดอกเพิ่นมีเวลาอยู่อีกปีกับ9 เดือน
แต่ขอใส่แค่9 เดือน
เพิ่นเลยตัดทิมให้ปีนึง
ขอใส่9 เดือน
ยืนลงมาจับมือแล้วมา
ครับ
ตัดทิมปีนึงขอ9 เดือนขอ9 เดือนก็มีเหตุผลได้หมอ
มีขั้นตอนต่างๆ
มีขั้นตอนว่าอัน รัฐธรรมนูญบ่ดีเนี่ยไปแก้ซะเนาะ
ครับ
การแก้เนี่ยไปให้พี่น้องออกความเห็นซะไปลงประชามติกับพี่น้องประมาณ 3-4 เดือน